ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ บทเดียวเท่านั้นท่องก่อนนอนแล้วทุกอย่างจะดีสมปรารถนา บางคนสามารถพลิกฟื้นชะตาชีวิตได้ เมตตาจากหลวงพ่อพุธ หลวงพ่อพุทธานิโย เมตตาแนะนำว่าการท่องอิติปิโสแบบนี้สามารถนำมาทำน้ำมนต์พร้อมแก่รักษาโรคได้อานุภาพมากล้นจริงๆ การสวดมนต์นอกจากจะเป็นการเคารพบูชาพระรัตนตรัย และการรักษาธรรมเนียมปฏิบัติของพุทธศาสนาแล้ว ยังมีความเชื่อกันว่า คนที่สวดมนต์เป็นประจำสม่ำเสมอจะมีสติปัญญาดีจิตใจนิ่งสงบไม่ฟุ้งซ่าน และมักจะประสบพบเจอแต่เรื่องราวดีๆในชีวิตและบ่อยครั้งที่เรามักได้ยินเรื่องราวของความมหัศจรรย์ของการสวดมนต์จากพุทธศาสนิกชนมากมายที่ครั้งหนึ่งชีวิตตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยทางกายหรือทางใจอย่างแสนสาหัส แต่ด้วยจิตสงบนิ่งจากการหันหน้าพึ่งพระธรรมตั้งใจเพียรภาวนาและสวดมนต์ก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้ ดังเช่นคำสอนของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม วัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีท่านกล่าวไว้ ว่าการสวดมนต์เป็นยาทาวิปัสสนาเป็นยากินหลวงพ่อพุธท่านสอนไว้ในการปฏิบัติสมาธิภาวนาอย่างอื่นใครจะว่าอะไรวิเศษวิโสอะไรก็ให้ท่านว่าไปเถอะ เราก็เอาสวดบทอิติปิโสของเราอันเดียวเท่านั้นให้สวดไปสวดไป จิตมันสงบเป็นสมาธิเองบทสวดมนต์นี่ให้เราสวดทุกวันทุกวัน ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าจิตของเราไม่มีสมาธิก็ตาม มันจะค่อยฝังลงในส่วนลึกของจิต มันจะฝังเข้าไปใต้จิตสำนึก ภายหลังมาถ้าเราสวดกันต่อเนื่องถึงตีสองตีสามต่อไป เราไม่ต้องสวดมนต์ถ้าเวลากระทันหันสวดแล้วจะทำอะไร เช่นจะทำน้ำมนต์หรือลูกหลานเจ็บป่วย ให้สำรวมจิตนึกถึงพุทโธพุทโธแล้วเป่าพรวดลงไป บางทีก็หาย เราสวดมนต์ทุกวันอิทธิพลมันเข้าไปฝังอยู่ใต้จิตสำนึก บทสวดมนต์นี่สวดทุกวันทุกวัน มันเพิ่มความขลังความศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ได้สวดมนต์เพื่อความขลังเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ แต่ความขลังความศักดิ์สิทธิ์นั้น มันเป็นผลพลอยได้ เพราะฉะนั้นบทอิติปิโสให้สวดทุกวันทุกวัน แม้แต่เพียงวันละหนึ่งจบเท่านั้น มันก็ยังมีผล ทีนี้สมมุติว่าญาติโยมทั้งหลายพากันยึดมั่นในการสวด พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็เมตตาพรหมวิหาร แถมยังรักษาศีลห้าด้วยยิ่งดี เราจะสามารถจะทำอะไรดีๆได้เหมือนพระ บางทีอาจจะดีกว่าพระเสียด้วยซ้ำไป ทั้งนี้บทสวดมนต์ยอดนิยมมากมาย ล้วนมีอานิสงส์ในทางความเชื่อที่แตกต่างกันไป แต่เชื่อกันว่าการสวดอิติปิโสเท่าอายุ หรือสวดอิติปิโสเท่าอายุและเพิ่มไปอีกหนึ่งบท จะช่วยต่อดวงชะตาให้ยืนยาว ป้องกันภูตผีปีศาจ เสน่ห์และเป็นที่รัก เนื่องด้วยการสวดอิติปิโสเท่าอายุ เปรียบเสมือนปฐมบทแห่งการบูชาคุณ หรือการถวายพระพรพระศาสดาในศาสนาพุทธนั่นเองค่ะ บทสวดมนต์อิติปิโสเป็นบทสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย อันได้แก่พุทธคุณ ธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ส่วนสาเหตุที่เรียกกันว่า บทอิติปิโส เนื่องจากเป็นการเรียกตามคำขึ้นต้นของบทสวดนี้ เชื่อว่าผู้ที่ภาวนาสวดอิติปิโสเป็นประจำ จะแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ช่วยเสริมดวงชะตาให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ในการสวดอิติปิโสตามตำรามีหลายแบบด้วยกันค่ะ บางคนอาจสวดแบบเต็ม แต่ในขณะที่บางคนก็อาจสวดแบบย่อ นอกจากนี้ยังมีรูปแบบตามจำนวนตัวเลขมงคล ขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาและความสะดวกของแต่ละบุคคลค่ะ ขอยกตัวอย่างเช่น บทสวดอิติปิโสเท่าอายุ บ้างก็สวดเท่ากับจำนวนอายุแล้วบวก1จบ เพื่อเสริมดวงชะตาต่ออายุ บทสวดอิติปิโส3จบ สวด3จบเพื่อสรรเสริญพระรัตนตรัยครบองค์3 บทสวดอิติปิโส9จบ สวดจำนวน9จบเทียบเท่าจำนวนเลขมงคลของคนไทย บทสวดอิติปิโส108จบ สวดเท่ากับผลรวมของกำลังแห่งดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาล บทสวดอิติปิโสพาหุง เมื่อสวดอิติปิโสจบแล้วก็ตามด้วยคาถาพาหุง อันเป็นคาถาแห่งชัยชนะ บทสวดอิติปิโสช่วยสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา ให้เริ่มด้วยคำบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภควโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดอิติปิโสแบบเต็ม พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวะ มนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุณณเขตังโลกัสสาติ นอกจากนี้ยังมีเกจิอาจารย์ชื่อดังเปิดเผยว่า ไม่จำเป็นต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา หรือถอนคุณไสยที่ไหน เพราะพระคาถาใกล้ตัวอย่างบทอิติปิโสถอยหลัง ที่เชื่อว่าให้อานุภาพแรง คนดวงตกดวงไม่ดี ดวงถึงฆาต ให้ท่องขับไล่สิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้ายต่างๆ เมื่อท่องแล้วก็จะแคล้วคลาดจากศัตรู เป็นเบี้ยแก้ สิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงก็หลุดพ้นไป นี่คือเรื่องจริง อย่างไรก็ดี การท่อง อิติปิโสถอยหลัง คือมหาจินดามณีมนต์ หรือคาถาแก้วสารพัดนึก เพียงแต่ท่องจากข้างหลังย้อนมาข้างหน้า แบบปฏิโลม หรือถอยหลังครอบจักรวาล เมื่อภาวนา ศัตรูบ่มิก้ำกลาย เป็นที่เสน่หาของเทพารักษ์ ปลุกเสกกายคงกระพันชาตรี หากภาวนาได้ครบ 108 คาบติดต่อกัน ก็จะตัวเบา เสกหรือสะเดาะเคราะห์ สะเดาะกุญแจ หรือโซ่ตรวนที่ถูกจองจำ การถอนคุณไสยมนต์ดำสิ่งอัปมงคลต่างๆ พระคาถาอิติปิโส หรือบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณ เป็นอีกหนึ่งความเชื่อด้วยแรงศรัทธา ที่ล้วนมีอานุภาพมาก โบราณกล่าวไว้ว่า เป็นคาถาสำหรับผู้แก่กล้าในวิชาอาคม มักจะนำพระคาถาอิติปิโสมาพลิกแพลงได้108 ทั้งสวดเดินหน้า ถอยหลัง สลับไปมา หรือผูกเป็นอักขระเลขยันต์ได้หลายรูปแบบ เพื่อเป็นเคล็ดในการใช้พระคาถาให้เกิดอานุภาพในด้านต่างๆ ตามโบราณมีความเชื่อว่า สวดอิติปิโสถอยหลังจะสามารถขับไล่สิ่งชั่วร้าย ปราบภูตผีปีศาจ เวลานอนต่างถิ่น ช่วยให้นอนหลับสบาย วิญญาณไม่รบกวน แก้คุณไสยมนต์ดำ สิ่งอัปมงคลต่างๆ แก้ดวงตก หรือใช้ในยามคับขัน เวลาที่เกิดเหตุอันตรายที่ไม่ทันตั้งตัว พระเกจิอาจารย์ที่นิยมใช้พระคาถาอิติปิโสถอยหลัง เช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ได้บันทึกไว้เกี่ยวกับการสวดคาถาอิติปิโสถอยหลัง เพื่อให้เบี้ยแก้นี้เกิดอานุภาพ พระคาถาอิติปิโสถอยหลังมีเคล็ดการใช้อยู่อย่างมาก มีความเชื่อว่า หากภาวนา3คาบหรือ7คาบ ก่อนออกเดินทาง จะช่วยในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง บทสวดอิติปิโสถอยหลัง ติวาคะพะโท พุทนังสา นุตมะวะเท ถาสัตถิ ระสามะ ธัมสะริปุโรตะ นุตอะทู วิกะโลโต คะสุโน ปันสัมนะ ระจะชา วิทโท พุทธัมมาสัมหัง ระอวาคะพะโสปิติอิ ท่านผู้ฟังคะ ความเชื่อมาตั้งแต่โบราณบอกไว้ว่า เราสามารถสวดบทอิติปิโสถอยหลัง ติดต่อกันได้108จบเพียงครั้งเดียว ก็จะแก้ดวงตก กลับเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นดี พลิกดวงชะตาได้ หากเราไม่สะดวก เราสามารถสวดแบบย่อได้ค่ะ บทอิติปิโสถอยหลังแบบย่อ ว่า อะวาคะ พะโสปิติอิ เป็นมหาจังงัง จะแคล้วคลาดปลอดภัย จากศัตรูและสัตว์ร้ายทั้งปวง หากอยู่ในช่วงเวลาคับขัน ให้ท่องในใจ ให้สวด3หรือ7จบก็ได้ ขณะสวดมนต์ให้ท่องช้าๆทีละคำ เพราะเหตุใดจึงต้องท่องคาถาอิติปิโสถอยหลัง บทอิติปิโสถอยหลังมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลค่ะ เมื่อสมัยพุทธกาลมีเหล่าพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งได้ออกธุดงค์ไปในป่าเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นป่าที่ว่ากันว่าไม่มีนักบุญท่านใดอยู่ได้นาน เพราะมักจะมีเหล่าอสุรกายมาหลอกหลอน ให้ตบะพังจนสติแตกอยู่ร่ำไป พระสงฆ์กลุ่มนี้ได้ปักกลดและจำศีลอยู่ที่นั่น ซึ่งมีกันทั้งหมด8องค์ ตกกลางคืนเหล่าอสุรกายก็ออกฤทธิ์ ทั้งหัวเราะทั่วหุบเขา ทั้งแปลงเป็นผี ควักไส้ ควักพุง ตาถลน ทั้งหมดก็กลัวสุดขีด ได้แต่ตั้งสติและสวดมนต์ โดยเฉพาะบทอิติปิโส แต่พอสวด อสุรกายกลับกลายร่างเป็นยักษ์โล้น หรือร่างแท้ๆ ปัดกลดกระเด็นไปคนละทิศละทาง ทั้งหมดทุกท่านก็โกยและนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ให้บทสวดอิติปิโส แต่ให้สวดถอยหลังกลับ เพื่อให้ปลดปล่อยยักษ์ตนนั้นที่หวงที่ เหล่าพระสงฆ์เหล่านั้นก็กลับไปที่เดิม ตกกลางคืนมาอีกก็หนักกว่าครั้งที่แล้ว ทั้งพายุฝนทั้งฟ้าผ่า และมันกำลังจะกระทืบไปที่เหล่าพระสงฆ์กลุ่มนั้น ทั้งหมดห้อมล้อมและท่องบทอิติปิโสถอยหลัง ยักษ์ตนนั้นปวดหัวทรมานอย่างแรง จนต้องอ้อนวอนให้พระสงฆ์กลุ่มนั้นหยุดท่องคาถาบทนี้ หัวหน้าคณะได้ให้ยักษ์สาบานด้วยวาจาสัตย์ว่าต้องไม่ทำร้ายใครอีก และต้องจำศีลเพื่อให้หลุดพ้นจากวัฏสงสารที่เป็นอยู่นี้ ยักษ์จึงตกลง และในที่สุดก็มาเป็นบทคาถาบทหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่คุ้มครองผู้สวด แล้วยังป้องกันภัยอันตรายทั้งหลาย ยามจำเป็นต้องพักในที่ที่เราไม่คุ้นเคยค่ะ คาถาบทนี้มี 56 ตัว ให้ภาวนา3คาบหรือ7คาบ ก่อนออกเดินทางไปสารทิศใด จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกภัยพิบัติทั้งปวง หากภาวนาได้ครบ 108 คาบติดต่อกัน จะมีตัวเบา เดินตัวปลิว เสกหรือสะเดาะเคราะห์ สะเดาะกุญแจ หรือโซ่ตรวนที่ถูกจองจำได้ทั้งสิ้นทั้งปวง
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ